สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำผัดบะหมี่เหลืองหรือบะหมี่ไข่ค่ะ ผัดใส่กล่องวางขายตลาดนัดสะดวกดีค่ะ ค่ะ ก็จะมีบะหมี่เหลือง ลูกชิ้นหมู คะน้า หมูนุ่ม น้ำเปล่า กระเทียมสับ น้ำตาล ผงปรุงรส ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำหวาน ซอสหอยนางรม ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ก่อนอื่นก็จะมาหั่นคะน้าค่ะ ก่อนทำอาหารล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะคะ ผักคะน้านี่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาหั่นค่ะ หั่นไม่ต้องยาวนะคะ เราก็จะหั่นประมาณนี้ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นพักวางไว้ก่อนค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาคลี่เส้นบะหมี่ให้แยกออกจากกันนะคะ เราใช้ยี่ห้อนี้นะคะ คลี่ออกจากกันค่ะ ให้เราตั้งน้ำไว้ให้เดือดนะคะ ให้เดือดพุ่งเลยนะ ค่ะ จากนั้นให้เรานำลงใส่กระมังนะคะ เพื่อที่จะล้างแป้งนะคะ ล้างแป้งออกบ้างนะคะ ค่ะ จากนั้นนำลงลวกเลยค่ะค่ะ พอน้ำต้องให้น้ำเดือดประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่เส้นลงไปเลยค่ะ เราจะลวก สามสิบ วินาทีเท่านั้นนะคะ ต้องให้น้ำเดือดนะ ถึงจะใส่เส้นลงไป เนี่ยพอเราสังเกตดูเส้นเขาเริ่มใสแล้วเราก็จะตักขึ้นเลยค่ะ ตักขึ้นไปน็อกน้ำเย็นนะคะตักขึ้นเลยค่ะ หลังจากที่เส้นเขาใสแล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นเลยค่ะ ไปน็อกน้ำเย็นทันทีค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เรานำมาล้างเลยนะคะ ล้างผ่านน้ำกรอง เอ้ย น้ำก๊อกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้เส้นใสๆแบบนี้เลย ค่ะ จากนั้นวางพักให้สะเด็ดน้ำค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมาผัดค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะเจียวกระเทียมค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมเลยค่ะ หลังจากกระเทียมเหลืองแล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ จากนั้นก็จะปรุงเครื่องค่ะ น้ำตาลค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วดำหวานค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะใส่หมูที่หมักเอาไว้เมื่อวานนะคะ ที่ทำไว้นะ เราจะใส่ลงไปค่ะ คนหมูให้กระจายออกจากกันนะคะ ไม่ให้เขาจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ คลิปหมูนุ่มมีบอกนะคะ ค่ะ จากนั้นใส่ลูกชิ้นลงไปค่ะ ลูกชิ้นหมูนะคะ ค่ะ จากนั้นใส่ผักคะน้าลงไปค่ะ ผัดทุกอย่างให้สุกเลยค่ะ ค่ะ หลังจากทุกอย่างสุกหมดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เส้นลงไปเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะคลุกให้เข้ากันค่ะ เราจะผัดไม่นานนะคะ เพราะว่าเส้นเขาสุกอยู่แล้วนะ เราจะผัดให้คลุกเคล้าให้เข้ากันเฉยๆนะคะ ค่ะ แค่นี้ค่ะ เราก็จะพอแค่นี้เลย ค่ะ แค่นี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นก็เทลงในถาดเลยค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาตักใส่กล่องค่ะ วางลูกชิ้นลงไปค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นเครื่องปรุงค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะชิมค่ะ ปรุงเครื่องแล้วแต่เราเลยนะ ชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวชอบหวาน ชิมค่ะ เส้นเหนียวนุ่มมากค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ผัดบะหมี่เหลืองหรือบะหมี่ไข่เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีน้ำส้ม น้ำตาล พริกป่น ค่ะ ทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ทำกินทำขายได้นะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ